คุณรักได้ใครที่ชอบทองคำช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวมาคุยกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ช่วงตอบโจทย์การลงทุนกับ Tisco Wealth สนับสนุนโดย Tisco Wealth บริการออกแบบความมั่งคั่งให้ชีวิต โทร ศูนย์ สอง หก สาม สาม หกพัน กด สอง กด ศูนย์
คิดทันเรื่องเงินทอง วางแผนเรื่องลงทุนในรู้ใช้เข้าใจเงิน ดำเนินรายการโดยจิตติมาทวาเรศ
สนับสนุนโดย มอบของขวัญล้ำค่าแด่คนพิเศษด้วย Gold Gift Card และกระเช้าทองคำเริ่มต้นเพียงพันกว่าบาท โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ GCAP Gold ที่สุดของการลงทุน
ปีแบบนี้เนี่ยมีหลายเทศกาลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่นะที่ใกล้จะถึงนั่นก็คือวันพ่อแห่งชาตินะในวันที่ห้าธันวาคมหลายๆคนก็อาจจะกำลังมองหาของขวัญนะที่เป็นพิเศษนะคะเพื่อที่จะมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ในเรื่องของทองคำก็น่าสนใจทีเดียวนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันด้วยนะใครที่กำลังมองหานะคะว่าเอ๊ะมันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนอกจากเรานึกถึงเวลาพูดถึงทองคำนึกถึงสร้อยทองแหวนทองแต่มันมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกที่น่าสนใจนะเดี๋ยววันนี้เราคุยกับคุณณัฐจงกลปิ่นทองค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท GCAP จำกัดนะคะซึ่งตอนนี้เข้ามาอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐจงกลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเราพูดกันถึงปลายปลายปีแบบนี้เนาะหลายคนก็จะมองหาของขวัญนะคะที่จะไปมอบให้กับคนที่คุณรักหรือแม้กระทั่งใกล้ถึงเนี่ยวันที่ห้าธันวาใช่ไหมเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคุณณัฐจงกลแต่เวลาพูดถึงทองเนี่ยเราจะนึกถึงสร้อยทองแหวนทองนะคะแต่เห็นบอกว่าตอนนี้มีบัตรของขวัญที่เป็นทองคำหรือว่า Gold Gift Card แล้วใช่ไหมคะหลายคนไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อยากทราบว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะแบบไหนคะของขวัญประเภทนี้ให้คุณณัฐจงกลช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องบอกว่าบริษัท GCAP นะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันมานะคะ ในการซื้อขายทองคำแท่งมากว่า หกสิบ ปีนะคะ ก็ซื้อขายในส่วนของ เก้าสิบหกจุดห้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็เป็นพวกมินิโก แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วบริษัทเราก็ทำธุรกิจแบบครบวงจรมานะคะ เริ่มตั้งแต่การที่เรามีโรงงาน Goldfield Refinery อะค่ะ
อืม
อยู่แถวบางนา แล้วก็ตรงนี้เราได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ แล้วก็ทางโรงงานของเราก็จะผลิตเพื่อใช้ในธุรกิจของเราด้วย แล้วก็ยังได้รับความไว้วางใจ แล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ที่มาสั่ง ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะทาง
ค่ะ
GCAP ก็ยังมีหน้าร้านที่เป็นรูปพรรณนะคะ ก็จะมีในส่วนของร้านทองโกสยาม
อืม
แถวดีโอสยาม แล้วก็ร้านทองจิ้งไถ่เฮงนะคะ
ค่ะ
อยู่แถวของคลองถมเซ็นเตอร์
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็เลยเล็งว่าถ้าเกิดความต้องการของผู้บริโภคอะมีความต้องการซื้อทองในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญนะคะ หรือว่าเป็นเทศกาลพิเศษอย่างเงี้ย เราก็เลยมองว่าถ้าผู้ผู้บริโภคนิยมซื้อ เราก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นของขวัญทองคำเรียกว่า Gold Gift Card ขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ
รูปแบบของบัตรก็จะเป็นการ์ดคล้ายๆบัตรเอ่อบัตรเครดิตนะคะเท่ากัน
คล้ายๆบัตรเครดิตเลย อา
ใช่ค่ะแล้วข้างในเราก็จะฝังด้วยด้วยแผ่นทองนะคะก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกขนาดแบบไหนเดี๋ยวตรงนี้เราก็คุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้เลยว่าเกิดความต้องการซื้อทองคำในช่วงเทศกาลตรงนี้รูปแบบที่เป็นสร้อยคอแหวนกำไลอะไรเงี้ยแบบที่อาจซื้อไปแล้วผู้บริโภคแบบเอออันนี้ใส่ใส่ได้หรือใส่ไม่ได้เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
gift card เลยนะคะเป็นแผ่นทองตรงนี้มอบให้กับผู้บริโภค ผู้ได้รับก็รู้สึกแบบเอออุ่นใจแล้วได้ทองมารู้สึกดีใจมากเลยยิ่งเก็บก็ยิ่งมีมูลค่าเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ผู้บริโภคบางรายก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้
อืม
จะเก็บ แบบสะสมหรือว่าจะเก็บเพื่อลงทุนก็ได้เพราะว่า gift card ของเราอ่ะก็สามารถนำมาขายคืนที่บริษัทได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ gift card นี่มีลักษณะแผ่นทองคำขนาดต่างๆที่ที่ติดไว้อยู่บนการ์ดเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกขนาดได้ไหมทองจะเป็นน้ำหนักเท่าไหร่หรือว่าลายบนบัตรอะไรอย่างเงี้ยนี่จะเป็นลักษณะของการแบบสะสมใช่ไหมคุณคุณณจงกล
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สะสมด้วยแล้วก็สามารถที่จะเอาแผ่นทองเนี่ย
ขายคืนก็ได้
มาขายคืนได้ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
และแลกเป็นเป็นตัวเงินขึ้นมาก็ได้นะคะ
ปกติขนาดที่ทองที่ติดอยู่บนบัตรนี่มีขนาดไหนบ้างคะ
ขนาดนะคะเราก็จะมีอยู่เจ็ดขนาดนะคะให้ลูกค้าเลือกเลยแล้วแต่ก็คือทอง
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า นะคะจะมีน้ำหนักครึ่งสลึงก็ประมาณ
อืม ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า บาทนะคะหรือว่าหนึ่งสลึงแล้วก็สองสลึงแล้วก็หนึ่งบาทนะคะของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า ในส่วนของทองแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็จะมีน้ำหนักหนึ่งกรัมห้ากรัมแล้วก็สิบกรัมนะคะตรงนี้ก็สามารถดูราคาได้ตามหน้าเว็บไซต์เลยหรือไม่ก็โทรเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วน แล้วก็ในส่วนของลวดลวดลายในบัตรการ์ดตรงนี้ค่ะเราก็จะมีแบบที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วหนึ่งแบบนะคะแล้วก็ในในช่วงเทศกาลวันพ่อวันแม่วันปีใหม่วันตรุษจีนวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะออกมาหลายคอลเลกชันมากนะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของวันพ่อที่ใกล้จะถึงเนี้ยของเราจะเป็น gift card ลายดอกพุทธรักษานะคะเป็นสีเหลืองสีเหลืองทองวางบนการ์ดในในตัวการ์ดเลยแล้วก็เราจะลง
ค่ะ ค่ะ
ยู วี ให้อีกต่างหากนะคะซึ่งเราก็เชื่อว่าคนไทยอะค่ะพอถือว่าดอกไม้ชนิดนี้เป็นตัวแทนที่คอยคุ้มครองให้ให้ความสุขแล้วก็พ้นภัยอันตรายก็เลยคิดเป็นคอลเลกชันเป็นดอกพุทธรักษาขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้พอพอเป็นตัวทองติดเนาะแล้วก็มีหลายขนาดในหลายคนถามเรื่องราคาค่ะ คุณคุณณจงกลคะปกติราคาทองก็จะค่อนข้างเคลื่อนไหวทุกวันนะ
ค่ะ
ตรงนี้ทองที่ติดอยู่บนการ์ดเนี่ยเคลื่อนไหวตามราคาทองในแต่ละวันด้วยไหมคะทองขึ้นทองลงราคา gift card ก็จะต่างกันไปไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะราคาขึ้นลง ในแต่ละวันเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะแตกต่างกันไปด้วยเนาะ ก็แล้วแต่วันว่าไปซื้อราคาทองจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้นอกจาก
ใช่ค่ะ
gift card เนี่ยเห็นบอกว่ามีเป็นกระเช้าของขวัญนี้เป็นรูปแบบไหนคะ กระเช้าของขวัญทองคำเป็นยังไงคะคุณคุณณจงกล
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกระเช้าทองคำภายใต้แนวคิด
ค่ะ
A Moment of Happiness นะคะ
อืม
ภายในกระเช้าก็จะประกอบไปด้วยทองคำแล้วก็บรรจุด้วยน้ำผึ้งของโครงการสวนจิตรลดานะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ในแผ่นทองคำรูป Gold Gift Card เนี่ยค่ะแล้วก็จัดวางกระเช้าอยู่สามขนาดด้วยกันนะคะก็คือทองแท่ง
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนักหนึ่งกรัม
ค่ะ
จำนวนหนึ่งแผ่น
อา
หรืออีกอย่างนึงก็เป็นน้ำหนักสองกรัมจำนวนสองแผ่น แล้วก็ทอง
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า นะคะน้ำหนักหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งแผ่น
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทถึง หกพัน
อืม
บาทนะคะ
ค่ะฟังดู
ซึ่งก็มอง
ฟังดูทรงคุณค่ามากกระเช้าทองคำอยากได้สักกระเช้าหนึ่งนะนะถ้าใครสนใจคือนี้คือจัดมาเป็นเซตถูกไหมมีทองคำด้วยมีการ์ดด้วยแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยใช่ไหมคะน้ำผึ้งของโครงการสวนจิตรลดานะคะอันนี้ใครสนใจยังไงติดต่อได้ที่ไหนยังไงคะคุณณัฐจงกลคะ
นะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์หรือโทร
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
ค่ะหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเอ๊ะกระเช้าออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งยิ่งเก็บก็ยิ่งเพิ่มมูลค่า
เนาะเพราะว่าคือเหมือนอย่างที่คุณณัฐจงกลบอกว่าถือเป็นของคอลเลกชันเป็นของสะสมก็ได้หรือว่าพอถึงวันหนึ่งจะไปขายคืนกับทางไปขายคืนแลกเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินนะคะในวันที่ราคาทองคำอาจจะมูลค่าเพิ่มมากกว่านี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางเล็กๆที่เป็นช่องทางการลงทุนได้เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะ ใครที่สนใจลองติดต่อสอบถามไปดูนะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณณัฐจงกลค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐจงกลปิ่นทองนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท GCAP จำกัดนะคะแม้ใครสนใจก็ลองดูนะมีทั้งบัตรของขวัญทองคำนะคะแล้วก็กระเช้าทองคำนะคะในตัวของ GCAP นะลองสอบถามรายละเอียดไปดูอย่างที่บอกไปก็ถือว่าเป็นของขวัญอีกอย่างหนึ่งที่ทรงคุณค่านะได้ทั้งสะสมแล้วก็มีมูลค่าด้วยเมื่อเวลาผ่านไปด้วยนะคะราคาก็ขึ้นอยู่กับทองคำในแต่ละวันนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีของขวัญอะไรแบบนี้นะมาเรียกว่าน่าสนใจนะสำหรับผู้บริโภคที่สนใจนะคะที่